วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ศุภาลัย เบลล่า เวสต์เกต โครงการบ้านที่ฟังก์ชันดี ทำเลก็ดีจนอยากบอกต่อ และนี่บ้านสุภลิต บ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่จัดเต็ม ขนาด 175 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ อยู่ได้ครบทั้งพ่อแม่ลูก และลูก และลูก และหลาน เพราะชั้นล่างเขามีห้องนอนมาให้ด้วย สามารถใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือห้องนอนลูกๆในอนาคตได้เลย แต่ถึงจะเป็นห้องนอนชั้นล่าง แต่พื้นที่ด้านในไม่ธรรมดาเลย พักผ่อนได้สบายๆ แถมใกล้ห้องน้ำด้วย ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็ยังมีมุมอาบน้ำที่นั่งได้ในตัว ตอบโจทย์คุณปู่คุณย่ามากๆ หรือจะเอาไว้นั่งขัดตัวก็สบาย ออกมาตรงห้องนั่งเล่นกันต่อ จะเป็นโถงกว้างขวาง เชื่อมกับมุมทานอาหาร วางโต๊ะทานข้าวได้มากถึง 6 ที่นั่ง ถัดเข้าไปเป็นห้องครัวปิด กั้นประตูกระจกชัดเจน หายห่วงเรื่องกลิ่นและควันไปได้เลย ไม่มีเล็ดลอดออกมากวนใจแน่นอน ในครัวกว้างขวางไม่อึดอัด built-in ชุดครัวได้แบบจัดเต็ม หรือจะแบ่งเป็นโซนซักล้างอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้ เปิดประตูออกไปเป็นพื้นที่หลังบ้าน เปิดโล่ง ระบายอากาศได้ดี เดินขึ้นมาข้างบนเราจะเจอ Family Area พื้นที่พักผ่อนขนาดใหญ่สำหรับทุกคนในบ้าน ให้ทุกคนมาจอย มาใช้เวลาร่วมกันได้ทั้งวัน หรือจะเป็นมุมทำงาน คู่กับมุมอ่านหนังสือ มุมทำการบ้านของลูกๆก็ยังได้ ส่วนห้อง Master Bedroom จะอยู่ทางนี้ครับ ด้านในกว้างขวางเต็มพื้นที่หน้าบ้านเลยทำให้เราแบ่งสัดส่วนเป็นโซนพักผ่อนวาง king size ได้เต็มที่ อยู่ใกล้หน้าต่างบานใหญ่ รับแสงธรรมชาติสบายๆ และยังมีมุมให้ built-in walk-in closet จัดโต๊ะเครื่องแป้งได้ตามใจ จะดีไซน์แบบไหนก็ลงตัว พร้อมด้วยห้องน้ำในตัวที่แยกโซนเปียก แห้ง ชัดเจน และอีก 2 ห้องนอนก็มีความเป็นส่วนตัว ปลอดโปร่งด้วยหน้าต่างรับแสงถึง 2 บาน และยังปรับเป็นห้องทำงาน ห้องอเนกประสงค์ได้ตามต้องการ ใครชอบห้องฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ถูกใจห้องไหนก็เลือกเลย มีห้องน้ำอยู่ตรงกลาง ใช้งานสะดวกทุกห้องครับ บ้านสุภลิตมาพร้อมระบบ Home Automation และก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบา ที่ช่วยประหยัดพลังงาน ระบายความร้อนได้ดี อยู่แล้วสบาย จะบ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝดที่ศุภาลัย เบลล่า เวสต์เกตก็มีให้เลือกครบ นอกจากนี้ยังมีส่วนกลางที่ให้บรรยากาศแบบรีสอร์ทพร้อมสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่ ฟิตเนส และสวนสาธารณะขนาดใหญ่ วิวดีสุดๆ และถ้าพูดถึงทำเลก็ดีไม่แพ้กันเลย เข้าออกได้หลายทาง ทั้งจากถนนรัตนาธิเบศร์ถนนกาญจนา ถนนราชพฤกษ์ ถนนบางกรวยไทรน้อย หรือจะเข้าเมืองผ่านทางพิเศษศรีรัชก็ง่าย มี MRT สถานีบางพลูอยู่ไม่ไกล ถัดไปแค่ 10 นาที รวมถึงมีทางพิเศษบางใหญ่กาญจนบุรี ที่กำลังเปิดให้ทดลองวิ่งอยู่ในโซนนี้ด้วย ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการ ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต อีเกียบางใหญ่ โลตัสพลัสมอลล์หากมีใจก็ตามมาเจอได้ที่ศุภาลัย เบลล่า เวสต์เกต บ้านเดี่ยวเริ่มต้นที่ 5.69 ล้านบาท จะบ้านเดี่ยว บ้านแฝด หรือทาวน์โฮม ก็มีให้เลือกครบตามความต้องการ